เชียร์โปรตีนสีชมพูไม่มีแล้วอ่ะ
จะได้นัว
หมดแล้วเหรอ
ก็วันนั้นก็บอกแล้วไงว่าเหลืออยู่ตรงนั้น
รักเธอมาก
รอนี่เรากินโปรตีนเก่งขนาดนี้เดี๋ยวสั่งมาใหม่
กระป๋องเดียว ไม่ที่เอามาใหม่อ่ะมีแต่สีน้ำเงินไงมีแต่สีฟ้าไง
รักเธอมากแสดงว่าเขาเป็นต่างชาติใช่ไหม
น่าจะใช่เจดรู้ละทรงผมเมื่อกี้ที่มันลงมาข้างๆสองอันเมื่อกี้เหมือนอะไรรู้ป่ะ
เหมือนใคร
เหมือนลิฟกับออยอะ
ไอ้
พี่ลิฟพี่ออยแต่แบบ
ลิฟกับออย
เวอร์ชันแบบ
90ใช่ไหม
เออทรงผมมัน 90มากเลยนะ
ฉันบอกว่า มันเหมือนทำอึนจอง
เฮ้อ
เพราะเหมือนทำอึนจองจริง
ลิฟกับออย
เพราะอย่างเงี้ยเหมือนทำอึนจองมาก
ไม่งั้นก็ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีเราเกรงใจ
พี่ลิปพี่ออยเขาไอ้นี่พี่ออยอย่างนี้
ผมสั้นปะถ้างั้นก็
เหมือนผมสั้นแล้ว อย่างนี้
จอนนี่อะจอนนี่อะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมสั้นแล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
จอนนี่
จำนี่อันบา
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึง ทำอึนจองทำอึนจอง
เลอลิเพอร์ลีเลอลิเลอลิเพอร์ลี
แล้วแกนึกหน้าทำอึนจองออกยังอ้าวทำอือจอง
นึกออกแต่ชุมไม่รู้นามสกุลเขาไง
อึนจองไงทำอึนจองแต่ว่าทรงอย่างนี้ไม่เหมือนเลยว่ะ
ถ้าอึนจองอะรู้ อึนจองตอนโรลี่โพลี่ไง
อ่ะไหลดิส
อ่าอ่า
ความทุยหนุ่ยเนี่ยความทุยหนุ่ยเข้าใจไหมความทุยหนุ่ยเนี่ย
ทุยนุย ทุยนุย
ตัดเสร็จกูก็งงเหมือนกันเนี่ยความทุยหนุ่ยเนี่ย
เออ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  I love and support you from Canada. Thank you.
นี่เนี่ย ไหลดิส
เออเออได้อยู่นะ
ไหลดิส
นี่นะครับ Reference
จริงๆไม่ใช่ reference ตัดเสร็จแล้วเพิ่งรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้
คล้ายคล้าย เนี่ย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 
เออเอ้ยฟันนี้ป่ะ
ไม่ใช่
เนี่ย like this เนี่ย
Funny into the new world
เออ
into the new world
ใช่
พี่เชียร์กินข้าวเยอะๆนะคะ
โอ้โหจะอ้วกแล้วค่ะตอนนี้
โอ้โหอัดเสื้อแน่นเลย
อัดแน่นเลยค่ะตอนนี้
เซนเช่าเชียร์
ซินชา
ฟานี่ฟานิยา ฟานิยา
เด